เหตุการณ์ต่อหน้าประชาชนเลยแถวเทิดไทยซอยสามเห็นบอกว่าเป็นซูบารุแล้วก็เป็นรถเล็กแต่ว่าเปิดฉากตีกันท่ามกลางสายตาของชาวบ้านนี่ฮะไม่สนใจนะฮะว่ารถจะติดเพราะงานนี้แค้นล้วนๆนี่ คุณผู้ชมดูนะฮะ เป็นซูบารุใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ฮะ รถกระป๋ออะรถซูบูรุใช่ฮะ
ซูบูรุซูบูรุนี่ฮะ โดยเหตุการณ์ครั้งนี้มีการถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเขาบอกว่าปมน่าจะมาจากการแย่งลูกค้าคิวเดียวกันวินเดียวกัน
อืม
ดูนะฮะไม่สนฮะ จะตีซะอย่าง นี่ บอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราทราบชื่อแล้วเพราะวันนี้เขาจะเปิดเนื้อเปิดตัวเขาเนี่ยนะฮะพี่สุรศักดิ์กับพี่องอาจคุณผู้ชมฮะสองคนที่ซัดกันนัวอยู่ตรงบริเวณถนนวันนี้ทีมข่าวช่องแปดคุณผู้ชมครับมันมีวงจรปิดอีกตัวหนึ่งอ่ะเปิดขึ้นมาก่อนเลยแล้วที่หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่สนใจใครเลยที่เขาเข้าห้ามมีวงจรปิดนะฮะเปิดขึ้นมาเลยครับ
เป็นวงจรปิดช่วงที่หลังจากที่เขาก่อเหตุกันเสร็จแล้วเนี่ยเห็นบอกว่ารถมันติดเป็นทางยาวตัวของสุรศักดิ์เองหนึ่งคนที่เป็นผู้ที่ร่วมในการก่อเหตุชกต่อยกันเนี่ยเขาก็เลยขยับรถของตัวเองเลื่อนไปข้างหน้านิดนึงแล้วก็จอดข้างทางเพื่อลงไปเคลียร์กันนะฮะ
แล้วก็ตีกันใช่ไหมอ่ะเปิดคลิปคู่กันตีกันเลยปรากฏว่าวันนี้ครับสหกรณ์รัตนโกสินทร์สี่ล้อเล็กซึ่งเป็นประธานบริษัทเรียกทั้งสองคนนะครับผู้ชมฮะมาพูดคุยกันก็คือสุรศักดิ์กับองอาจเดี๋ยวลองดูพี่ๆทั้งสองคนหน่อยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นและผลลัพธ์แห่งการตีกันวันนี้เรียกมาจับมือนะฮะเห็นบอกว่าโดนลงโทษพักงานไปสิบห้าวันสำหรับพวกรถตุ๊กๆหรือรถซูบูรุเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าหนักนะสิบห้าวันนี้ถ้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคือไม่มีรายได้เลยนะฮะแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ประธานสหกรณ์คุณณภัสสรรัศมีสุริเยนบอกว่าได้เรียกทั้งคู่ปมมันมาจากมองหน้าและอีกฝ่ายหนึ่งก็สงสัยว่ามองหน้าอยากหาเรื่องเหรอแล้วก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาขับชนกันมาก่อนเฉียวกันมาก่อนมันก็เลยแค้นพอเมื่อวานเจอมองหน้าก็เลยลงซัดกันเลยเดี๋ยวมีเสียงประธานของสหกรณ์นะฮะลองฟังดูหน่อย
อืมใช่
เรื่องมองหน้ากันแล้วก็อาจจะมีบาดหมางกันมาก่อนเล็กน้อยอะค่ะ คือมองกันหลายครั้งแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ครั้งนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่มองแล้วลงมา ก็เลยก็เลยเกิดปัญหาค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าเอ่อปาดกันมาแจ้งเนี่ย เราก็จะเรียกมาทั้งคู่นะคะ แล้วก็มาสอบถามข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง สืบทราบข้อเท็จจริงปุ๊บ ถ้าเกิดมีฝั่งไหนที่ผิด เราก็จะลงโทษโดยการให้พักรถ
คุณผู้ชมครับสุดท้ายโดนคู่และล่าสุดวันนี้เอาพี่องอาจก่อนแล้วก็ถามบอกพี่องอาจมันเกิดอะไรขึ้นคุณองอาจบอกว่าก่อนหน้านี้ผมมีปัญหากับสุรศักดิ์เรื่องเฉียวกันคือไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้วในอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้กอดกันเขาบอกว่าเคลียร์กันได้แล้วใช่ไหมก็เลยกอดกันนะ
อ๋อนี่นี่ แล้วทำไมต้องเบลอร์หน้าตอนชกกันไม่เห็นอายสังคมเลยที่เวลาจะออกสื่อนี่ขอเบลอร์หน้าขอปิดหน้า คือพี่องอาจบอกเคยเฉียวกันมาก่อนแล้วอารมณ์ไม่ค่อยดีเมื่อวานยอมรับตัวเองก็คุมอารมณ์ไม่อยู่ถูกทางด้านในสุรศักดิ์มองหน้าก็เลยตะโกนด่าหลังจากนั้นทนไม่ไหวเมื่อจอดรถก็เจอกันคนละครึ่งก็ยอมรับครั้งนี้จะไม่ให้เกิดความผิดเป็นครั้งที่สองจะขอเป็นครั้งเดียวเพราะโดนพักงานไปสิบห้าวันเต็ม
โมโหกันครับก็มันทะเลาะเบาะแว้งกันมา มีปากเสียงครับผมว่าโวยวายก็เลยแบบ ไม่ไหวก็เลยคุยไม่รู้เรื่องครับ
กับคุณลุงเขาอะครับพี่มีปัญหาเขามานานหรือยัง
ครับ ก็ ไปไปมามาครับว่า
สมมติว่าเป็นปัญหาอะไรพี่
ก็เรื่องรถเนี่ยครับเขาขับรถเขาเคยขับรถชนรถผมแต่คือว่าผมเคยเห็นหน้ากันอยู่
อืม
พอรู้จักกันครับ
ที่คิดปรากฏนะมันเกิดจากสาเหตุอะไร
ขณะเดียวกันวันนี้ทางฝั่งคุณสุรศักดิ์คนที่องอาจบอกชอบมองหน้าผมสุรศักดิ์ว่ายังไง
ก็บอกว่าไอ้กรณีที่บอกไปมองหน้าเนี่ยผมเองยอมรับว่ามันมีการมองแหละแต่เขาอาจจะเข้าใจผิดผมไม่ได้มองหน้าเพื่อจะไปหาเรื่องอะไรเขาเลยแค่เหมือนทำนองขับรถผ่านมาแล้วก็กวาดสายตาไม่มีเจตนาหาเรื่องและที่บอกก่อนหน้านี้ผมเคยเหมือนจงใจขับรถชนท้ายเขามันก็ไม่เคยเกิดเหตุแบบนั้นมาก่อนแต่ยังไงก็ตามผมยอมรับผิดที่มีการไปชกต่อยกันแล้วก็วันนี้ปรับความเข้าใจกันแล้วสัญญาจะไม่ให้เกิดเรื่องขึ้นอีกฮะ
เขาก็เพื่อนผมเหมือนกัน เขาก็มา มาผมปุ๊บผมก็หันเหลือไปมอง แค่นั้นน่ะ ผมไปมองหน้าเขา ก็แค่นี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวอะคือรถผ่านมาก็มองแทบทุกคันนะ แล้วเขายูเทิร์น ยูเทิร์นแค่แค่นั้นแล้วก็เนี่ยผมอยู่ตรงนี้ก็อยู่ฝั่งนู้น ก็ต้องมองหน้ากันก็จับไม้จับมือกันเรียบร้อยนะว่าเอ้ยเราไม่มีอะไรกันแล้วนะจบกันแล้วนะ ก็
ประมาณนี้คุณผู้ชมครับ